สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงดาวย้ายกันนะคะ ดาวอาทิตย์จะมีการย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 16 ธันวาค่ะ ถึงวันที่ 14 มกรานะคะ ปีหน้าเรียกว่าส่งท้ายปีนะต้อนรับความรวย แล้วก็เป็นช่วงขาขึ้นที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกจริงๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันไว้นะคะปิ๊งจะอัปเดตคลิปทุกวันอยู่แล้วนะคะ คราวนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของสิ่งที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีพลังงานดีๆนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก เรื่องแรกก็คือในเรื่องของงานปิ๊งมองว่าในเรื่องของงานเนี่ยมันจะดีมากๆในเรื่องของการตัดสินใจนะคะการทำอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นการทำงานแบบเป็นสายใหม่เปลี่ยนแปลงนะคะจากเดิมที่แบบเคยทำเป็นรูปแบบนี้อาจจะทำเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกับคนที่เคยทำเอกสารมาตลอดอยากจะทำงานเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของเซลล์การพูดการเจรจามากขึ้นแบบนี้ก็มองว่าจะส่งผลดี เพราะว่าขึ้นมาในช่วงนี้ในเรื่องของการที่มีดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเนี่ยมันส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีในเรื่องของความมั่นใจมากขึ้น ซึ่งมันก็จะไปส่งผลนะคะดีในเรื่องของการสื่อสาร ถ้าเกิดบางคนที่ต้องทำงานโดยการที่ใช้ในเรื่องของการสื่อสารวาทศิลป์ต่างๆของคุณเนี่ยจะมีในเรื่องของ power มากเป็นพิเศษ จะโดดเด่นสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในเรื่องของการเจรจาต่อรองต่างๆ แล้วก็คนที่เป็นหัวหน้างานนะคะหรือว่าอาจจะต้องมีการ present การพูดจากับผู้ใหญ่มองว่าทุกอย่างดีนะคะในเรื่องของโอกาสใหม่ๆเนี่ยที่จะเข้ามา มีหลายแบบนะคะ อย่างแรกอาจจะมีอะไรใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต แล้วก็จะเป็นตัวที่เข้ามาเรียกได้ว่าสร้างในเรื่องของ passion ให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับงาน อาจจะเป็นในเรื่องของการศึกษาการหาความรู้เพิ่มเติม ซึ่งตัวชาวลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยปกติเนี่ยคุณจะนิ่ง คุณจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากศึกษาอะไรใช้ชีวิตแบบเดิม แต่ว่าตอนเนี้ยมันเหมือนกับคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะหา passion แล้วคุณก็หาเจอด้วย ซึ่งโดยแบบ มันดีเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เหมือนกับทำอะไรในรูปแบบเดิมๆคือชอบในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจริงแต่ว่าไม่ได้รู้สึกอินขนาดนั้นแต่พอมันมีดาวอาทิตย์เข้ามาเนี่ยมันกระตุ้นแล้วก็อาจจะบวกกับสถานการณ์นะคะที่เป็นช่วงแบบปีใหม่อยากจะเปลี่ยนอยากจะปรับตัวเองเป็นคนใหม่แบบเนี้ยมันเลยทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีในเรื่องของ ความคิดนะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองในรูปแบบไหนจะ active เป็นพิเศษถ้าเกิดเปรียบเทียบจากปีที่แล้วกับปีนี้ปิ๊งมองว่าปีนี้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณที่ช่วงแบบปีใหม่ต้อนรับปีใหม่การทำสิ่งอะไรใหม่ๆแบบนี้มันอยู่ในทิศทางที่มันดีกว่าเดิมนะคะส่วนในเรื่องของการเงินก็มีในเรื่องของการลงทุนนะการหารายได้เสริมถ้าเกิดใครที่เป็นฟรีแลนซ์ในช่วงนี้ก็จะยิ้มแย้มหน่อยนะคะหรือว่าใครที่ขายของออนไลน์เป็นธุรกิจส่วนตัวแบบนี้ก็จะมีในเรื่องของเงินเนี่ยเข้ามาอย่าง ต่อเนื่องมากมายนะคะแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการลงทุนการหารายได้เสริมเพิ่มเติมก็พูดถึงในเรื่องของการหารายได้เสริมเพิ่มเติมเนี่ยปิ๊งมองว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกอ่ะเหมือนเป็นช่วงที่แบบ คุณพยายามที่จะค้นพบหรือว่าดึงศักยภาพตัวเองออกมา ว่าตัวคุณเนี่ยใช่แบบไหนหรือรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นตัวเรามากที่สุดนะปิ๊งมองว่าดีนะคนเราเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดอะก็คือในเรื่องของการรู้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเจอแล้วนะคะถึงบอกไงว่ามันเลยกลายเป็นว่าพอจิตคุณตั้งต้นดีนะต่อไปนี้เวลาทำอะไรเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า มันมีโอกาสความสำเร็จอะเพราะมันมีความชอบเป็นตัวตั้งแล้วพอทำอะไรคุณมองเห็นว่ามันมีโอกาสในเรื่องของการต่อยอดในเรื่องของความรวยได้มันเลยทำให้การทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณเห็นในเรื่องของเส้นชัยหรือในเรื่องของโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะคะส่วนในเรื่องของแบบสิ่งที่อาจจะต้องแนะนำนะคะให้ระวังนิดนึงก็คือการตัดสินใจหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะด้วยอารมณ์หรือความรีบร้อนเช่นในเรื่องของการที่แบบจะซื้ออะไรสักอย่างนึงนะคะคือเราอาจจะมีความรู้สึกชื่นชอบมานานละนะคะแต่ว่าพอตอนช่วงนี้ปุ๊บเห็นแบบราคาเซลล์พอดีอาจจะหักห้ามใจตัวเองไม่ไหวนะคะก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะต้องเสียเงินไปกับสิ่งที่ตัวเองอยากได้หรือว่ากิเลสที่ตัวเองต้องการนั่นเองเพราะว่าดาวอาทิตย์เวลาเข้ามาคืออยากได้ต้องได้อะไม่ยอมอยู่แล้วนะคะส่วนในเรื่องของความรักค่ะนะคนที่มีความรักนะหรือว่ามีคนรักอยู่แล้วก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความเข้าใจซึ่งกันและกันจะมีการพัฒนามีการมองมีการพูดคุยกันในเรื่องของอนาคตมากขึ้นแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดต่างๆนะก็คือทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยแข็งแรงแล้วก็มั่นคงมากขึ้นส่วนคนโสดเองก็จะมีโอกาสนะคะที่จะได้เจอคนใหม่ๆแล้วก็มีคนที่มีความคิดเห็นนะคะแนวเดียวแบบเดียวกับคุณซึ่งหมายความว่าคุณอาจจะได้คู่ที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันและคุณอาจจะได้คู่เป็นเพื่อนของคุณนั่นเองหมายถึงว่าเป็นเพื่อนกันมาตลอดอยู่ดีๆช่วงนี้มองตาแล้วมันรู้สึกแปลกๆเนี่ยแหละมันจะเป็นอาการนี้นะคะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักเป็นคนใกล้ตัวไม่ได้เป็นใครที่ไหนเลยนะไม่เป็นไรไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความสุขในเรื่องของความรักละกันนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพ จริงๆแล้วเนี่ยสุขภาพก็มองว่าไม่ได้มีอะไรให้ต้องกังวลแต่สิ่งที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของแบบความ active นะคะพอ active เยอะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้อยากทำเยอะมันก็เลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยล้าก็คือใช้ร่างกายมากเกินไปนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังโรคเดิมโรคเรื้อรังที่เคยเป็นก็อาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนกับว่าตัวคุณจะชะล่าใจเวลาตอนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยคุณก็จะปล่อยปละละเลยแต่พอไม่ดีปุ๊บแบบเนี้ยคุณก็จะพยายามที่จะ save ตัวเองดูแลตัวเองสักนิดนึงก็อยากจะให้มันเหมือนกับทำต่อเนื่องดีกว่านะคะเพราะว่าดูแล้วในเรื่องของการขยายเพิ่มเติมเกี่ยวกับสุขภาพจิตของคุณเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ายังมีความเครียดอยู่นะคะยังมีความกดดันตัวเองอยู่ก็ต้องหาวิธีผ่อนคลายตัวเองฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดในเรื่องของการผ่อนคลายในเรื่องของการที่จะทำให้เหมือนกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็คือการนอนหลับพักผ่อนนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงนะหรือว่าเคล็ดลับนะการทำบุญอะไรต่างๆถ้าเกิดเป็นการทำบุญเพื่อโชคลาภก็จะเน้นนะคะเป็นในเรื่องของการทำทานหรือว่าทำบุญในสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการศึกษานะคะหรือว่าการช่วยเหลือคนที่ต้องการในเรื่องของความช่วยเหลือก็คือผู้ยากไร้อะไรต่างๆนะคะหรือบางคนอาจจะอยากบริจาคเสื้อผ้านะเป็นแบบมือสองก็ได้หรือว่าจะซื้อเสื้อผ้านะคะที่เหมาะสมกับเขาเป็นมือหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันเอาตามความเหมาะสมนะคะก็จะช่วยให้ดวงของคุณเนี่ยดีขึ้นนะคะหรือว่าเป็นในเรื่องของการที่จะเสริมทำให้คุณทำอะไรก็สำเร็จง่ายดายมากกว่าเดิมค่ะส่วนการสวมใส่สีที่เสริมโชคลาภสีที่เหมาะสมนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ก็คือสีม่วงสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินซึ่งจะช่วยเสริมความโชคดีในด้านของงานความรักแล้วก็เงินนั่นเองค่ะส่วนใครที่อยากจะขอพรนะคะจริงๆแล้วก็ขอพรได้หมดแต่ถ้าเกิดตามนี้ก็ให้ลองไปขอพรกับพระประธานหรือว่าไปในสถานที่วัดที่มีชื่อเสียงนะคะก็มีโอกาสที่จะได้สมหวังสูงนะคะโดยรวมแล้วนะคะการที่ดาวย้ายรอบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกส่งผลดีค่อนข้างที่จะเยอะ นะคะเพราะว่ามาเติมเต็มความมั่นใจให้กับตัวเองก็ถือว่าเป็นสิ่งดีแล้วก็ในเรื่องของโอกาสใหม่ๆเข้ามามากมายซึ่งช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ปล่อยให้พลาดแล้วคุณลุยนะคุณพร้อมที่จะเปิดรับโอกาสทุกอย่างซึ่งถือว่าดีนะคะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างโอกาสใหม่ๆจะเป็นตัวช่วยผลักดันทำให้คุณเติบโตและประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นก็ขออวยพรให้นะคะขอบคุณอีกครั้งนึงนะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมถ้าเกิดใครที่ฟังแล้วติดอกติดใจอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ